กับบุฟเฟ่ราคาชิวๆแบบนี้นะครับ ใส่ตับห่าน on top เข้าไปนะครับ แล้วน้องก็จะ burn ไฟเข้าไปอีกรอบหนึ่งท่านผู้ชมครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ท่านไม่ควรพลาดนะครับ ในประเทศไทยมีแค่อารุยที่เดียว ราคา สี่เก้าเก้า นะครับ ดูนะครับ หอมหอมน่าทานแบบนี้นะครับ ดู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 ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับ ที่อารุยทูทองหล่อนะครับ ประเทศไทยนะครับ ผมบอกเลยว่าสุดยอดอ่ะคลิปขึ้นมา ใจเย็นนะครับ บางคนกินแบบโอ้โหยังไม่เคยเจอ มีด้วยหรือบุฟเฟ่สี่เก้าเก้ามีตับห่านยังไม่จบแค่นั้นสี่เก้าเก้ามีตับห่านไม่มีข้าวโอ้โห ประเทศไทยบอกแล้วต้องที่อาโรอิเท่านั้น อันนี้ไม่ได้โม้อยากให้มาลองทานกันดู เอากันชัดๆแบบนี้เลยอุ้ยหอมจริงๆหอมจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ผมบอกแล้วว่าที่นี่ประเทศไทย ประเทศไทยมีของดีกินๆแบบนี้ อือหืออ่ะเอาเกรียมๆอีกนิดนึงนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ คลิปนี้ไม่เกิน ห้านาที ท่านจะได้ดูของอร่อยนะครับ เอาละท่านผู้ชม โอ้โหใส่ซอสแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหละเลงลงไปแล้วโอ้โห โอ้โห สุดยอด สุดยอดซาโจบอกแล้วว่า คุณไม่ควรจะพลาดนะครับนะครับ โอ้โห อยู่ในบุฟเฟ่สี่เก้าเก้านะครับ ไม่ควรจะพลาดโดยประการทั้งพวง โดยเลย โดนเลย โดนเลย มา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 อื้อหือ บอกแล้วว่าประเทศไทยมีของกินดีๆแบบนี้แซลมอนนิสเกะโล no ข้าว no rice ประเทศไทยครับ มาให้ได้มาให้ได้ อือหือ